ช่วงนั้นงานมันเร่งมากตลก2 เดือนอัดชุดหนึ่งคำว่าตลกกว่าจะลงตัวกันมันเครียด
ใช่ต้อง
ถ้าเล่นแล้วมันไม่ขำมันจะ
คิดเยอะ
ช่วงนั้น VCD อัดเร่งเร่งขายเร่งขายเร่งขายมาจนทำให้เราน้อยใจว่า เอ๊ะ ทำเพื่อใคร ผมจับไมค์บนเวทีเมาเลย
อืม
ทำตั้งจะทำอะไรตั้งใจขนาดนั้นทำให้ใครได้ดีอะไรแบบพูดแบบเล่นมุกผสมใช่
อ๋อเหมือนประชดว่าทำให้ใครได้ดี อืม
เหมือนกับว่าที่เราแบบเหนื่อยทุกวันนี้มันเพื่อใครกันเนี่ยเหรอ
อืม
ใช่
อืม
จนพูดอันนี้หลังไมค์กับแม่อีกทีหนึ่งนะผมทำให้แม่นกน้อยร้องไห้ เท่าทุกวันนี้ผมก็ยังไม่สบายใจอยู่แต่ก็ขอโทษท่านแล้วล่ะ
ค่ะ
คือคำนั้นผมบอกว่าแม่น่ะรักผมอ่ะ รัก ในนามธุรกิจ
อืม
ถ้าผมทำประโยชน์ให้แม่ไม่ได้แม่คงไม่รักผมหรอกไม่เอ่ยคำนี้หรอก
โอ้แรงนะเนี่ย
อันนี้เราพูดประโยคนี้ต่อนะฮะบนเวทีเหรอ
ใช่ ไม่
อ๋อโอเคตกใจนึกว่าพูดบนเวที
ไม่ครับไม่
เพลงของพี่ปอยฝ้ายเองอ่ะคือบางเพลงเนี่ยไอ้จังซี่มันต้องถอนเนี่ยฟังดูเหมือนคนเมาอ่ะตอนอยู่บนเวทีเมาจริงหรือเมาเล่น
เมาจริงครับ
หรอ
ผมชอบอะไรที่ทำจริงเนี่ย
มันเรียว
มันเรียว
สมบทบาทไง
เมาตั้งแต่ตอนใส่เสียงแล้วเพลงเนี้ย
จริงเหรอพี่ตอนเข้าห้องอัดเหรอคะ
ใช่ คือมันเป็นเพลงสุดท้ายสมัยก่อนถ้าทำเป็นอัลบั้มมันต้อง12เพลงหรือ10เพลง
ค่ะ
เพลงนี้เป็นเพลงแถม ไหนๆเพลงแถมแล้วเหนื่อยมา อ่ะมาอาจารย์ดิ้งสักหน่อยเอาไป นายห้างไม่มาก็แอบ
อ๋อ
ก็ที่แรกก็ไหว้พระพิฆเนศนั่นแหละ
ค่ะ
ไปเอาเหล้ารอ5รออะไรสาธุให้ลูกขอด้วยนะขอบารมี กึบแล้วโอ้ยมันทรงสนุกเว้ย มันลักษณะมันสนุกไปเอามาอีกนะประมาณนี้เอามาผมก็
เมาตั้งแต่เข้าห้องอัด
งึกงักงักเลยได้ฟิวเลยทีนี้
แล้วคนดูรู้ไหมคะว่าเราเมา
บางคนก็รู้เลย
<laughs> แล้วมีคนเตือนไหมว่าอย่าทำแบบนี้หรือไม่เลยเขาก็เห็นว่าก็สนุกดี
ก็ พอลึกๆเข้ามาหลายๆปีเข้ามาค่อยเตือน ที่ดีเตือนก็ไม่ทันแล้ว
เพราะมันลึกแล้ว
อ
ใช่มันลึกแล้วมันเกิดความผูกพันแล้ว
ืม ค่ะค่ะ
คือว่าถ้าถึงรอบมันนะ
ผูกพันกับแอลกอฮอล์
จะขึ้นเวทีไม่เป็นไรสมองมันจะสั่งต้องไปเอามากึบกึบกึบสักสองสามกึบบางครั้ง
ค่ะ อืม
intro ขึ้นแล้วนะในใจมันนับวินาทีได้เลยนะ
ค่ะ
แต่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  ไป ยกเข้านะแต่แต่แต่ ไอ้ snare ตึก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 กำลังจะเข้าตึกตึกตึก เด็กกักกักอย่างนี้เลยนะรู้ไหมกระทั่งจังหวะยกอ่ะยกเหล้าแล้วลงแล้วก็จับไมค์ร้องพอดีไมค์ต้องเปิดไว้
ถึงขั้นเสียงานไหมคะ
เสียครับ ร้องเพลงก็หลงหลงลืมลืมเนื้อเพลง อะไรเงี้ย
มันเกินสนุกไปอะเนาะมัน
เริ่มแย่
ใช่ครับ
เกินสนุกไปจนกระทั่งครั้งหนึ่งคุณแม่นกน้อยถึงขั้นต้องโทรตามผู้หญิงที่เคยจะดูแลเราได้คือต้องโทรตามมาเลยว่า
ครับ
ช่วยมาดูแลหน่อย
ใช่ครับ
เราได้เรียนรู้วิธีคิดจากชีวิตคนดังกันในรายการ ClubFridayShow และมาถึงวันนี้นะคะ เรามีอีกช่องทางหนึ่งสำหรับการดูรายการของเราด้วยทางแอป oneD ค่ะ
ค่ะ oneD สนุกฟรีดีทุกวันนะคะ เป็นแอปที่รวมเอาทั้งซีรีส์รายการละครจากผู้ผลิตชั้นนำมากมายค่ะ
ครับ สามารถโหลดฟรีดูฟรีกันได้แล้ววันนี้นะครับ ทาง App Store แล้วก็ Google Play Store นะครับ รวมถึงอีกหนึ่งช่องทางก็คือ www.oned.net นะครับ